สามช่วยแม่ทำมาสกลับถึงบ้านตามเวลาตักบาตรทำบุประพุทธภ หนึ่งจากขายันเรียนสองเรียนทำการบ้านสามสวยแม่ทำง,งาน